ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดถูกใจและติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่อง สาระพาทั่ว จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ไปดูกัน
สวัสดีครับ วันนี้มาเจออาร์ตพาเที่ยวอีกแล้ว นี่นะฮะวันนี้ก็พามา วัดไร่ขิงนะฮะมีงานนะครับ เราก็จะมาหาของกินกันนะฮะ สำหรับช่องนะครับ สาระนะฮะ สาระไม่มีนะฮะ พาเที่ยวพาทัวร์ไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็แพนไปดูนะครับนี่ครับ มาประมาณ รถติดประมาณสองชั่วโมงฮะ เราก็จะพามาลานจอดรถฟรีนะฮะ แต่ว่าข้างหน้ามีที่จอดรถนะฮะถ้าสำหรับรถยนต์ก็ประมาณสี่สิบบาทถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ยี่สิบบาทไปจอดกันได้นะฮะจะได้ไม่ต้องมารถติดแบบนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันข้างในไป
นี่เราก็จะถ่ายบรรยากาศตอนรถติดนะฮะคนเดินข้ามฟากมาฮะจากฝั่งจอดรถฟรีนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงลานจอดรถฟรีแล้วนะฮะก็ที่จอดรถเยอะอยู่นะครับแต่รถจะติดหน่อยนะฮะ ก็ใครจะเข้ามาจอดรถฟรีก็มาได้นะฮะแต่ต้องเดินข้ามสะพานไปไกลนิดนึง นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
ไปนะฮะนี่เราก็พาเดินข้ามฟากไปนะฮะ สำหรับวัดไร่ขิงนะฮะที่จอดรถฟรีก็จะไกลหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าที่จอดรถเสียตังค์ก็จะใกล้หน่อยนะฮะ นี่ฮะเราก็แพนดูนะ ดูรถติดนะฮะ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูในงานไป
นี่นะครับก่อนข้ามฟากสะพานนะฮะ ก็จะเราก็จะเดินข้ามฟากไปนะครับ รถเยอะมากนะครับวันที่ไป นี่ฮะในแม่น้ำก็จะมีปลานะฮะตรงหลังวัดไร่ขิงเขาก็จะมีเอ่อที่ทำทานนะฮะซื้ออาหารปลาปล่อย เอ่อให้เลี้ยงปลานะครับข้างล่างก็จะมีเรือพาย คายักนะฮะ นี่ครับสำหรับในงานเข้ามาข้างหลังนะฮะ เข้ามาก็มาหาห้องน้ำก่อนเลยนะฮะเจ็บฉี่ฮะรถติดนานจัด ก็มีที่ทำบุญไปเรื่อยๆนะฮะ
เอาอย่าง เราจะพาไปหาน้ำส้มปั่นที่เขาว่าอร่อยกันตามไป หาเจอหรือเปล่า
แล้วเราก็มาเจอน้ำส้มปั่นในรีวิวครับ ผมก็ตามมารีวิวคน ไปต่อแถวกันเลย แล้วเราก็มายืนต่อแถวนะครับ งงๆอยู่ แล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็เดินออกมา คนเยอะมากนะครับ นี่นะฮะ กำลังจะเข้าไปนะครับ เข้าไป แก้วละยี่สิบบาทถูกมากนะครับ รสชาติดีมากเลย เดี๋ยวเราลองไปลองชิมกันนะครับ ได้มาแล้ว นี่ ดูยี่ห้อด้วยนะฮะ
เฮ้ย อร่อยว่ะ มากันได้นะครับ น้ำส้มร้านนี้นะฮะ อร่อยนะฮะ นี่นะฮะ ตามกันมาได้เลย ไป เอาดิ
และแล้วเราก็มาจอดที่ร้านปลาหมึกร้านดังนะฮะ คนต่อแถวเยอะมากนะฮะ เราก็มาถึงมาซื้อเลยนะฮะ ชุดเล็กนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ สแกนจ่าย หมึกทาโกะทอดนะครับ นี่นะฮะ ฟึบ นี่นะฮะ น่ากินมากนะฮะ เราก็รอ แล้วเราก็ได้คิวมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ พอโอนเสร็จเขาจะต้องถ่ายสลิปเราไว้นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้ว นี่ ฟึบ นี่นี่นี่ดูร้านเขาไว้นะครับ ร้านดังนะครับ เราก็ได้มาแล้ว มากันได้นะครับ เราก็มาลองชิมกันเลย ชึบเข้าให้นะฮะ โอ้โห แล้วเราก็เดินมาเจอร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมนะฮะ นี่นะฮะ ร้านดังอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ตามมากินนะฮะ เราก็ต้องมารับบัตรคิวแล้วสแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินก่อนนะฮะ ชุดละร้อยนะฮะ มีสามห่อนะครับผม เราก็ได้คิวมา เราก็ต้องรอสามสิบนาทีนะฮะ ถึงจะได้มาเอา เราก็สแกนจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ได้บัตรคิวมาแล้วเรียบร้อย คิวที่สิบเจ็ดนี่นะฮะ รออีกสามสิบนาทีเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ
คราวนี้ก็ว้าวุ่นเลย ตั้งแต่ไปออกรายการดัง คราวนี้ต่อคิวสามสิบนาทีค่อยมาเอา
ในช่วงที่รอนะครับข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ เราก็มาทำบุญก่อนนะฮะ มาวัดต้องมาทำบุญนะครับ เราก็มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เราก็เอาเงินครับ นี่ครับถอดหมวกก่อนนะครับ ใส่หมวกมา เอาเงินหยอดตู้บริจาคนะครับ อธิษฐานให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ เราก็หยอดลงไปเลย นี่ ทำบุญใส่มากใส่น้อยก็ถือว่าทำบุญนะครับ นี่นะฮะ เราก็มาหยิบดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ พอเราหยิบดอกไม้ธูปเทียนเสร็จเราก็ไป เดินไปครับ เข้าไปทางประตูนะครับ อันนี้ผมจะอยู่ทางฝั่งที่มีขายของกินนะฮะ อันนี้เขาน่าจะเป็นด้านหลังนะฮะ เราก็เดินเข้าประตูจะมีที่ถอดรองเท้าอยู่ ซ้ายมือของเรานะฮะ เข้าไปจะมีตู้บริจาคที่ว่าเด็กรับฝากรองเท้านะครับ ก็ช่วยกันหยอดหน่อยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไหว้พระกันเลย อธิษฐานขอพรกันได้เต็มที่นะฮะ ทำบุญ ยี่สิบ บาทขอให้ถวยถูกหวย ยี่สิบ ล้านนะครับ เราก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับวันนี้ นี่นะฮะ เราก็อธิษฐานไปนะ คนแน่นมากนะฮะ คนชอบทำบุญนะคนไทย เขาก็จะมี อธิษฐานหยอดเงินนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาปิดทองต่อเลยนะฮะ เขาจะมีทองอยู่ในธูปเทียนนะฮะ แต่เผอิญผมเอาทองติดมือนะฮะ คนแน่นมากนะฮะ ทองติดมือก็เลยเอาทองไปแปะๆไว้แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ แปะไม่ติดด้วยนะครับผม อย่าทำตามผมนะฮะ แล้วก็มาองค์ที่สองนะฮะ เขาจะให้ทองแผ่นทองมาประมาณ ห้าแผ่นนะฮะ ติดให้หมดนะฮะ นี่ฮะ องค์ที่สองติดได้ครับผม นี่ชื่อไปบุญทั้งนั้น สาธุ พอไปทองเสร็จเราก็เดินขึ้นโบสถ์กันมานะฮะ คนเยอะอีกเช่นเคยนะครับผม จะเดินเข้าก็ ไม่ได้นะฮะ ต้องรอให้คนออกก่อนนะฮะ เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ ทำบุญเสร็จแล้วนะฮะ ก็ออกมารับนะฮะ เอาบัตรชูเข้าไปนะครับ นี่ครับข้าวเกรียบเห็ดหอมนะฮะ ที่เรารอสามสิบนาทีไว้นะฮะ เราก็ต้องมาต่อคิวเหมือนเดิมนะฮะ แต่จริงๆแล้วเราได้ของแล้วนะฮะ เราก็ไม่รู้นะฮะ มันยืนรออยู่พักใหญ่ แล้วก็ยังยืนรออีกพักใหญ่นะฮะ เพราะไม่รู้ว่าได้คิวแล้วนะฮะ ไม่รู้จะไปเดินแจ้งตรงไหนนะครับ ก็ยัง มองหาอยู่นะครับ ในที่สุดก็เจอที่ ที่มารับของแล้วนะครับ รับเสร็จก็เดินออกมาเลยครับ นี่ครับ สามสิบ นาทีที่รอคอยนะฮะ แต่เราเสร็จแล้วเราก็เดินมาเลยฮะ มาเจออีกแล้ว เกาลัดตีน้อยนะครับ ครึ่งโลร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ของชอบเลย
สำหรับวันนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายรวมเป็นเสร็จ เที่ยววัดไร่ขิง เจ็ดร้อยกว่าบาท
แล้วเราก็เดินออกมาเจอกะละแมแม่เกดนะฮะ แต่ไม่ได้อุดหนุนนะครับ เพราะว่าแน่นแล้วฮะ กินอิ่มออกมาแล้ว
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเที่ยวงานวัดไร่ขิงนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มานะครับ ก็ตามมาได้นะฮะเอองานก็จะมีวันที่ สี่ถึงสิบสองนะฮะ ตามกันมาได้เลย
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ